คุณผ่านมาเห็นคลิปนี้นี่คือดวงของคุณนะคะก่อนอื่นนะคะพี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไปนะคะวันนี้นะคะดวงของคุณในช่วงเร็วๆนี้นะคะมาดูกันว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณจะเปิดให้ห้าใบเลยทีเดียวนะตั้งจิตอธิษฐานให้ดีก่อนนะคะก่อนอื่นนะมาดูกันแล้วก็นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะว่าดวงคุณจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณบ้างในช่วงเร็วๆนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามาไพ่ บอกแบบนี้อู้ ช่วงนี้เจ็ดเหรียญ รอคอยเงินได้เงินช่วงนี้จะมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามาหยิบจับทำธุรกิจสิ่งใดสำเร็จนะแล้วช่วงนี้ขึ้นไพ่อัศวินเหรียญด้วยดวงโชคลาภการเงินดวงอุปถัมภ์ก็โดดเด่นช่วงนี้เจรจาตกลงอะไรกับแฟนได้เงินนะแล้วก็ช่วงนี้นะคะก็จะมีดวงอุปถัมภ์เข้ามาการเงินติดขัดตรงไหนก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณอยู่เสมอนะแล้วก็ผลงานจากผลการลงทุนผลกำไรก็ว้าวมากๆนะคะไพ่เก้าเหรียญแปลว่าคุณจะมีโชคมีดวงมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณอย่างมากมายโดยเฉพาะเรื่องการเงินว้าวเปิดมาสามใบแรกไพ่เหรียญหมดเลยนะครับคุณผ่านมาเห็นคลิปนี้คุณจะเป็นคนที่โชคดีและดวงดีมากๆเลยนะ อู้ความสำเร็จเหรียญคุณจะมีโชคลาภลาภลอยก้อนใหญ่ก้อนโตอยากจะปลดหนี้ปลดสินคุณจะได้ปลดหนี้จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณโดยเฉพาะเรื่องการเงินคุณเป็นคนที่ในอนาคตจะร่ำรวยจากธุรกิจการงานการลงทุนหรือทำอะไรอยู่นะคะธุรกิจการงานของคุณจะรุ่งเรืองสำเร็จเห็นเงินก้อนใหญ่มีหนี้สินจะได้ปลดหนี้นะคะ โอ้ไพ่สี่ดาบแปลว่าที่ผ่านมาตัวคุณเองนะคะกว่าจะไปถึงจุดที่สบายที่สุดแล้วก็ปลดล็อกทุกอย่างที่สุดก็คือเป็นคนที่เคยลำบากมาก่อนผ่านปัญหามาก่อนเคยเป็นหนี้เป็นสินมีปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างแต่ด้วยความอดทนพยายามของคุณทำให้ความสำเร็จทางด้านการเงินความร่ำรวยหลายๆอย่างเข้ามาก็ดูจากพื้นฐานดวงกว่าจะมาถึงจุดนี้คุณก็ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะเพราะฉะนั้นรับพลังงานดีๆนี้ไปหลังจากนี้ไปให้คุณสำเร็จร่ำรวยแล้วก็โชคดีค่ะ